แจกความน่ารักสดใสชวนแฟนๆใจละลาย กับหนุ่มสุดฮอตอย่างนุนิวชวรินทร์ค่ะ
ที่งานนี้มากับหนุ่มโฟร์ทณัฐวรรธน์ในงานฉลองครบรอบ 20 ปีของ CeraVe โดยงานก็ได้ถูกจัดขึ้นในวันที่ 31 ตุลาคม คลิปนี้รวบรวมภาพบรรยากาศความน่ารักของทั้งคู่มาฝากแฟนๆกันค่ะ
สวัสดีนะคะ ก็ได้เรื่องราวผ่านมาก็ไม่มีวันไหน เธอได้รู้เอาไว้ ฉันจะบอกรักให้เธอได้ยินเสียงของที่สุดโลกไม่รู้ที่เธอ
ขอบคุณนุนิวครับ
To the fire, to feel touch. นาทีนี้อยู่ไกลๆ Feel your body next to mine. Your hands moving side to side. Get my name to the room to the right. และยังอีกนิดในช่องหัวใจ Wanna see in your eyes.
ฮัลโหล เป็นยังไงบ้างนี่เห็นอยู่เลยนะ มีคนร้องตามได้ทุกคำเลยนะฮะเนี่ย
มีน้องลูก้ามาดูด้วย ใช่แล้วก็น้องปุ๋ยปุ๋ยมาดูด้วย
โอ้ย
แม่ผมเองครับ
สวัสดี
เดินหน้าใส ผิวชุ่มชื้นมาชนะ ขึ้นมาดิ ฉันจะคุยกับแกเรื่องผิว
นี่เหรอ โฟร์ท หัวหน้าด้อม CeraVe
ใช่ทำไมอ่ะ
หมด หมดมาจบแค่นี้ support CeraVe ตัวนี้หน่อยได้ไหมฮะ
Support CeraVe ตัวนี้หน่อยได้ไหมฮะ
support CeraVe ตัวนี้หน่อยได้ไหมฮะ
Support CeraVe ตัวนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ครับ อันนี้ช็อตที่ สองตรงนี้เลยครับเชิญครับ ด้อมเซรามายนะน่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักมากครับ ซอนซอนนานานุ คุณหนู เนอะมีให้หมดครับ
น่ารักมากขอบคุณมากนะแล้วก็สวัสดีแม่แม่พี่ด้อมพี่ซีนุนิวด้วยเอ้ยพี่นุนิวด้วยนะครับผมขอบคุณสวัสดีครับขอโทษขอโทษ
เฮ้ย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 
ขอโทษวันนี้มาคนเดียว
ทำไมมันติดปากเลยเหรอฮะหรือยังไง
อะไรครับ
มันติดปากเลย
มันติดปากครับผม นี่มันนกแก้วไงมันเป็นลูกนกแก้ว
นก
นกแก้วเนี่ยไอตัวนี้มันจะตัวใหญ่แล้วก็ผัดสีเป็นสีเนี่ยเป็นสีเขียวเป็นสีนู่นนี่นั่นพี่
ไม่ใช่นกแก้วต้องมีปีกอันนี้ไม่มีปีก
ก็อันนี้มันนกแก้วเด็ก
อันนี้เป็นนกลูกเจี๊ยบฟ้า
ลูกเจี๊ยบฟ้าลูกเจี๊ยบไม่มีสีฟ้า
ลูกเจี๊ยบเป็นสี CeraVe เป็นสีฟ้า
ลูก เป็นลูกเจี๊ยบ CeraVe
อ่ะทุกคนว่าใครชนะ โอเค
พอมี CeraVe จบ
โอเคจบ
หนูนิวถูกต้องพี่โฟร์ผิดนะโอ้ยข้อนี้แม่ มาฮะเดี๋ยวมีให้แก้มือ
ส่งชุดส่งไปยังศอกศอกส่งไปยังที่มือ
มือยังลงไปที่เข่า
เข่าจึงได้กลับมาที่หน้า เพราะใช้ CeraVe ยังไงล่ะ
โอ้ เรื่องอะไรฮะ ฮะ เจลบอยใช่ไหม
เจวอย
เจลบอยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ฟ้าจะเอาขวดนี้กระปุก แล้วก็ครีมตัวนี้
คุณจะซื้อหมดนี่เลยเหรอ
ใช่ ถ้าฟ้าเสียเงิน ฟ้าต้องได้ผิวที่ดี
อ๋ออันนี้
2 1ไป
ผิวมันผิวแห้งแห้งผิวมันแห้ง
ถูกต้อง
ขุยคันมันแห้งลอกแดงสิวแห้ง
เยี่ยม
ผิวลอกผิวแห้งขุยลอกลอกขุย
ลอกผิวลอกผิวมันแก้วเผือกแห้ว
แห้ง เผือกมันมันเผือกผิวเผือกผิวมัน
เอ้ย
ผิวนุ่มผิวนิ่มผิวชุ่มผิวชื้น
step ถัดไป
ก็ต้องแบบแปรงฟัน คนบอกแปรงฟัน
แปรงฟันก็ได้แปรงฟันเสร็จ
ถามน้องนุนิว ถามน้องนุนิวก่อนดีกว่าเรื่อง cleanser เนี่ยมีเทค
หัวหน้าด้อมเขามาเจอกันละ เป็นงานโคจรมาเจอกันของหัวหน้าด้อม น่ารักมากนะฮะวันนี้เราอยู่ด้อมเซรามายด้วยกันแล้วงั้นเรามามีกอดกันบนเวทีแล้วทำไมนะฮะอ๋อ อ๋อเดี๋ยวผมผัดกันอยู่ เออเหรอนี่ไงอ่ะขอเชิญทั้งสองคนนะที่ใหม่แล้วเพื่อนซีเลย
ใช่ใหม่ครับพี่นุนิวน่ารักมากเลยใช่ใช่ใช่
น่ารัก น่ารักทั้งคู่
ใช่ครับผม
จริงๆเนอะร่วมงานไปกับทั้งคู่ทุกครั้ง happy ทุกครั้ง
น่ารักมากน่ารักมาก
เนอะเยี่ยมมากเยี่ยมมากขอบคุณมากจริงๆเอ้าเดินทางมาที่สุดท้ายอยากฝากอะไรกับทุกคนเชิญได้เลยนะฮะแล้วก็เชิญ
เป็นซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้ ถ้าใครอยากรู้ว่าซอมบี้ไทยเป็นยังไง แล้ว น่าสนใจต่างจากซอมบี้ต่างประเทศยังไง ไปดูเรื่องนี้นะครับ แต่ถ้าไม่อยากดูก็ดูเถอะครับ มันสนุก
เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องดู
ต้องดูเท่านั้นฝากดูด้วย
ต้องดู Survivor
ซอมไวเวอร์
อ่า
สวัสดีครับ เจอกัน นะครับ
สวัสดีจ้า วันนี้มีอะไรจะมานำเสนอ
เอาขายของเลยเหรอ
ใช่ นั่นคือเล็บของหนูนิวเองเห็นไหมดูใกล้ๆสีแดงไม่ใช
ไม่เห็น่เลยเล็บอะไรเห็นแต่เขียวๆอะไรเนี่ย
วันนี้จะมาขาย CeraVe จ้าทุกคนเพราะวันนี้เรามีงานกับ CeraVe ขวดยักษ์อันนี้จะเป็นสูตร Hydrating Cleanser และพิงทำ
ฉันให้เธอพูดแบบ
หน้าทำตาอะไร
แนวคลิปตัวเองแต่เธอขายของ
ชี้นี่ไง ชี้และปั๊ม นี่ปั๊มมาล้างหน้า
อันนี้เธอยิงแอดแรงมากเลย
ปั๊มและถูถูสวยเลยเหมือนอาบน้ำวันละ
ปึ้ ง
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ